สวัสดีครับ กิตคนอีสานคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้จะมาปักเบ็ดอีกครับ นี่ หมายลงจงคือเก่า ว่าเขาเกี่ยวออกไปแล้ว นี่ครับ หมายโล่งๆนะครับ ไปครับ มาหลังแรกครับ เอามองนี้เลย นี่ครับ เขียดโม่ เขียดตัวใหญ่ปลาก็ตัวใหญ่ครับ จักสิมีบ่บุนี่ เรียบร้อยครับหลังต่อไปครับ เปลี่ยนเชือกมาใหม่ด้วยนะครับ เปลี่ยนเชือกใหม่เลย มาขาดดีนัก ไปเลย โอเคครับ ไปครับเปลี่ยนใหม่ไปเลยนี่ มาครับหลังต่อไปครับ เนี่ยมาตรฐานครับเขียดโม่ จังได้ก็ได้ครับถ้ามีปลา หลังต่อไปครับ โอ้คำไว้เนี่ยย้ำนี่ เดี๋ยวดีขออนุญาต ปักมันแล้วกันเด้อครับ จังขีด มาเบิ่งตอนคำอีกเทื่อนึงครับ เดี๋ยวมันสิบ่แล้วครับ เพราะว่าปักเบ็ดยากซะเหลือเกินอู้ดิน ดินก็ล้มครับ ไปครับ นี่ไม้โอ้คำไว้ครับ โล่ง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  ดวงอาทิตย์จะตกดินแล้วตกดินแล้วเนี่ยเริ่มมืดแล้วไปครับเดี๋ยวเจอกันตอนมายามหมดเด้อ เอาใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหคำพอดีเลย ย่างกลับครับที่นี่ เฮ้ย เอา มีอาการครับนี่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  อืม ย่างกลับย่างกลับ เบิ้ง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  โอ้ ได้การได้การได้การ มา ดูตัวหน่อยสิ โอ้เขาท่าครับ นี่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  อู้ใส่แกงแกงแกงใส่แกงนี่รุ่นนี้ เดี๋ยวเก็บครับเก็บครับ เรียบร้อยครับใส่ไปคือเก่า ไปครับหลังต่อไป โอ้หลังนี้มีอีกแล้ว เอามันอีกแล้วครับมันอีกแล้ว มันอีกแล้วนี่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  นี่ย่างกลับด้วยนี่ครับ เออเพิ่งปักแล้วเมื่อกี้นี่ เอาเอา ขึ้นมาขึ้นมา เอา สวยสวยสวยครับนี่ โอ้แกงก็ได้ป่นก็ได้ครับใส่นี่เดี๋ยวเก็บกันครับ เอาครับใส่เหยื่อไว้เรียบร้อยครับ หลังต่อไป ย่างกลับเด้อนี่บ่ทันได้มายามเด้อนี่ คือเก่า ยังบ่มีอาการครับ ย่างกลับแล้ว อุ้ย อุ้ยปลาไหมเห่าเลยวะ ฝนตกแห้งครับครับ เมื่อคืนเนี่ย น้ำก็ขึ้นโอ้ นี่เหยื่อหาย เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อครับ เรียบร้อยครับ ไปต่อครับ โอ้คำแล้วฟ้าวฟ้าวฟ้าวกลับบ้าน โอ้หลังนี่โดนอีกแล้ว เจียวอยู่เจียวอยู่นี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 ่ รุ่นนี้ป่นก็ได้แกงก็ได้ครับนี่ นี่นี่ โอ้ใส่ป่นใส่แกงครับรุ่นนี้ แกงจะน้ำไม่สมกระแซบด้วยนี่ เดี๋ยวเก็บกันครับ มาครับ ได้เวลา ยามเบ็ดแล้ว มาเบิ่งเบ็ดครับว่าจะเป็นยังไง หลังแรก โอ้ยเหยื่อหาย เปลี่ยนเหยื่อครับเปลี่ยนเหยื่อครับ ไปหลังต่อไปครับ นี่ยังอยู่คือเก่าครับ เสียงเครื่องสูบน้ำครับ ว่า คัดน้ำออกจาก นะ เขาเพิ่งตั้งนอครับเนี่ยฝนตกเมื่อคืนเนี่ย น้ำท่วมนี่ก็ ยังอยู่คือเก่านี่ก็ยังอยู่คือเก่า ไปครับ อุ้ยหลังนี้มีอาการครับมีอาการ หลังนี้เหยื่อหาย หลังนี้อ้าวโดนอุ้ยตาย ตายแล้วเรียบร้อย อืม ใส่ปนใส่แกงโอ้ยเขียดยังค้าอยู่ เก็บกันครับ ไปครับหลังต่อไปครับ โอ้ยลมมาก็ยังฝนจะตกเถอะเนอบาดเนี่ย อ้าวหลังนี้ก็เหยื่อหาย เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อครับ นี่เหยื่อยังอยู่คือเก่าครับ อืม ลมมาแล้วลมมาแล้ว เรื่องฝนจะตกในบาดนี่ไปครับหลังต่อไป เหยื่อหายอีกแล้วครับเปลี่ยนเหยื่อกันครับ เขียดลอยฟ้า เอ้ย เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อกันครับ อืม มีลากมาตาย เรียบร้อย เปลี่ยนเหยื่อครับ ไปครับหลังต่อไปครับรุ่นกันครับ เวลายามนี่ก็ไว้ไว้เลย ก็คือเวลาใส่เลยครับ ใส่ใส่เนี่ยโอ้ยก็จะเลี้ยว ยามมายามนี่แป๊บเดียว เอายกยกโอ้โหโดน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  หืมหืมหืม โอ้ยอาการนิ่งๆแบบนี้ตัวใหญ่นะครับนี่ นี่ สังเกตเบื้องสายเบ็ดเด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งเบิ่งครับเบิ่งครับ ถอดเด้อที่นี่ เบิ่งเด้อ บ่ธรรมดานะครับรุ่นนี้ นี่ มาขึ้นมาขึ้นมา อื้อหือนี่ครับนี่ครับ โอ้โห ใส่แกงขนาดแท้ นี่นี่นี่ นี่ พอได้อยู่ครับ อย่าเก็บกันครับ อุ้ยแต้มที่สองมาแล้ว เป็นเหยื่อแล้วเรียบร้อยครับ ไปหลังต่อไป อืมหลังนี้ เหยื่อ สรุปผลครับ สองแต้มเด้อนี่ นี่แต้มแรกนี่ตายครับนี่ นี่ อันนี้ก็พอได้อยู่ ใส่แกงครับนี่ ถูกแล้วครับ ที่มาเบิ้งเบ็ดกับมื้อเช้าหมดแล้วครับเจอกันไหมครับกลับบ้านครับฝนจะตกแล้ว มาครับยามเบ็ดตอนเช้าครับ ตรงนี้เหยื่อหาย หลังนี้ก็เหยื่อหาย มีตัวบ่เนาะเช้านี้เนาะ หลังนี้ก็ เหยื่อหายอีก โอ้ยเรียบร้อยครับ มันมัน หือ แต้มมาแล้วโอ้ยตาย ขาวจั่วเลย เก็บเรียบร้อย เอาหลังนี้ก็เหยื่อหาย มันอยู่เด้อมันอยู่เด้อ ใส่ไว้นี่ครับ เบิ่งคันเบ็ด ไป ไปครับหลังต่อไปครับ อ้าวเหยื่อหาย หลังนี้ก็เหยื่อหาย หลังนี้ยังอยู่คือเก่า อันนี้เหยื่อ เหลือแต่ เหลือแต่ซาก ไป เบื้องหลังนี้ครับเบื้องหลังนี้ครับ พี่เด้อพี่เด้อ อยู่บ่เนาะอยู่บ่เนาะ อยู่บ่ครับอยู่บ่ เอาอยู่ครับเรียบร้อยนี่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 ครับนี่ อือหือแก้วแก้วแก้ว เก็บครับ เบื้องหลังนี้ครับ โอ้อาการแบบนี้นะนี่คล้ายๆปลาไหลว่ะ บ่มีแต้มครับ โอ้ขาดแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวเก็บปลากันครับ เรียบร้อยครับไปครับหลังต่อไปครับ โอ้นี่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  นี่นี่ นี่ แต้มที่สาม มาลุ้นกันครับ อ๋อ เรียบร้อย นี่ครับ เก็บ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  ไปครับหลังต่อไปครับ เหลืออยู่สองสามหลังครับจะเบิดแล้วเบ็ด โอ้ย สรุปผล เช้านี้ก็ สามแต้มครับ นี่ พอได้แกงครับ ก็ ไปสำนีก่อนเด้อครับ ฝากกดติดตามไปเด้อเพื่อเป็นกำลังใจผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อ ไปแล้วครับ